ศึกน้ำดำระหว่าง pepsico และ cocacola ใครคือตัวจริง เมื่อพูดถึงยักษ์ใหญ่แห่งวงการเครื่องดื่ม คงไม่มีใครไม่รู้จักเป๊ปซี่และโค้กสองบริษัทที่เป็นคู่แข่งกันมาอย่างยาวนาน ไม่ใช่แค่ในสนามธุรกิจ แต่ในตลาดหุ้นก็เช่นกัน หากคุณเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่กำลังมองหาหุ้นที่มั่นคง แต่ก็อยากได้ผลตอบแทนที่น่าสนใจ บทความนี้จะพาคุณไปเจาะลึกว่า หุ้นแต่ละตัวเหมาะกับสายไหน ก่อนจะสรุปว่าเราควรซื้ออะไร สิ่งสำคัญคือ ต้องรู้จักหุ้นที่เราจะซื้อ และผลประกอบการที่ผ่านมาก่อนโดย ดูจากข้อมูลในอดีต จะพบว่ามีหลายช่วงเวลาที่เป๊ปซี่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าโค้ก ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หรือช่วงที่ผู้บริโภคเริ่มมองหาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้น และนี่คือตัวอย่างช่วงที่เป๊ปซี่ชนะโค้กในด้านผลตอบแทนของราคาหุ้น ช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า วิกฤตเศรษฐกิจโลก ในช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกผันผวนอย่างรุนแรง ราคาหุ้นของเป๊ปซี่มีการปรับตัวลดลงน้อยกว่าโค้กอย่างเห็นได้ชัด สาเหตุหลักมาจากบริษัทที่หลากหลายของเป๊ปซี่ที่ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่ม แต่ยังมีธุรกิจอาหารและขนมขบเคี้ยวที่แข็งแกร่งอย่างเล โดริโตส และเควเกอร์โอส ซึ่งเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันทำให้รายได้ของบริษัทมีความมั่นคงกว่าในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า การปรับตัวเข้าสู่ยุคสุขภาพ ในช่วงที่ผู้บริโภคเริ่มให้ความสำคัญต่อสุขภาพมากขึ้น และหันมาลดการบริโภคน้ำอัดลม แต่เป๊ปซี่ตอบสนองได้เร็วกว่า โดยการขยายลายผลิตภัณฑ์ไปสู่เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และขนมขบเคี้ยวทานเลือก ทำให้บริษัทเติบโตได้ต่อเนื่อง ในขณะที่โค้กยังคงพึ่งพารายได้หลักจากเครื่องดื่มน้ำอัดลมค่อนข้างมาก ส่งผลให้ราคาหุ้นของเป๊ปซี่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าในช่วงนี้ แต่ถึงแม้จะเคยทำผลงานโดดเด่นกว่า แต่ก็ยังมีช่วงที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับโค้กที่พิสูจน์เห็นว่า ความคลาสสิกไม่มีวันตาย โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดหุ้นมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่แท้จริง ช่วงฟื้นตัวหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสอง ตลาดหุ้นเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และนักลงทุนกลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้ โค้กซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกที่คนคุ้นเคย และเป็นสัญลักษณ์ของความสุขมาอย่างยาวนาน สามารถกลับมาเติบโตได้อย่างน่าทึ่ง ราคาหุ้นพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเป๊ปซี่อย่างเห็นได้ชัดในบางช่วงเวลา และการตัดสินใจลงทุนของ WarrenBuffett ในโคคาโคล่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวการลงทุนที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ และนี่คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ปู่เลือกหุ้นตัวนี้ และไม่สนใจเป๊ปซี่ซึ่งเป็นคู่แข่งที่มีธุรกิจหลากหลายกว่า ปู่บัฟเฟตต์มองว่าแบรนด์ของโคคาโคล่าคือ
คูเมืองที่แข็งแกร่ง
ที่สุดในโลก ไม่ว่าใครจะพยายามสร้างแบรนด์เครื่องดื่มใหม่ขึ้นมาแข่งก็ไม่มีทางเทียบรัศมีของโคคาโคล่าได้เลย แบรนด์นี้ไม่ได้ขายแค่เครื่องดื่ม แต่ขายประสบการณ์และความรู้สึก ซึ่งยากที่จะลอกเลียนแบบได้ โมเดลธุรกิจที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง โคคาโคล่าไม่ได้ผลิต
น้ำอัดลมเองทั้งหมด
แต่ขายหัวเชื้อหรือ concentrate ให้กับโรงงานบรรจุขวดทั่วโลก โมเดลธุรกิจนี้ใช้เงินลงทุนต่ำแต่สามารถสร้างกำไรมหาศาลทำให้บริษัทมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งและสม่ำเสมอ ซึ่งตรงกับหลักการลงทุนของปู่บัฟเฟตต์ที่เน้นธุรกิจที่เข้าใจง่าย และสร้างกระแสเงินสดได้ดี โคคาโคล่าเป็น Dividend King
ที่จ่ายเงินปันผลต่อเนื่องมานานกว่า หกสิบ ปี
ซึ่งตรงกับสไตล์การลงทุนของปู่บัฟเฟตต์ที่ต้องการกระแสเงินสดจากเงินปันผล ในมุมมองของปู่บัฟเฟตต์แล้วเป๊ปซี่แม้จะมีธุรกิจอาหารที่หลากหลาย แต่ก็ทำให้โมเดลธุรกิจซับซ้อนขึ้น และแบรนด์ของเป๊ปซี่เองก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าโค้กในตลาดเครื่องดื่ม ซึ่งสำหรับปู่บัฟเฟตต์แล้ว ความเรียบง่ายและคูใหม่ที่ยากที่จะทำลายได้ คือสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งนี่ก็เป็นเทคนิคสุดคลาสสิกของปู่ที่ชอบเลือกหุ้นที่ไม่ซับซ้อน จับต้องได้ แม้ว่าเป๊ปซี่จะไม่ใช่หุ้นโปรดของปู่ แต่ก็มีนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ระดับโลกจำนวนมากที่ให้ความสนใจ และถือหุ้นในสัดส่วนที่สูง ซึ่งสะท้อนเห็นว่าเป๊ปซี่เป็นหุ้นที่มีความน่าเชื่อถือสูงสำหรับนักลงทุนระดับมืออาชีพ นักลงทุนรายใหญ่ที่ถือหุ้นเป๊ปซี่เป็นสัดส่วนมากที่สุด ส่วนใหญ่คือบริษัทจัดการกองทุนขนาดใหญ่ระดับโลก เช่น Vanguard Group, BlackRock และ State Street Global Advisor โดยบริษัทเหล่านี้จะถือหุ้นไว้ในกองทุนรวมหรือกองทุนดัชนีหรือ Index Fund ต่างๆ ที่มีนโยบายลงทุนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เช่น กองทุนที่ลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือหุ้นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งเป๊ปซี่เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีบทบาทสำคัญในกลุ่มนี้ เหตุผลที่นักลงทุนสถาบันเหล่านี้เลือกเป๊ปซี่คือ การกระจายความเสี่ยง และการเติบโตแบบยั่งยืน จากธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย ซึ่งช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงและสม่ำเสมอในทุกสภาพเศรษฐกิจ ทำให้เป๊ปซี่กลายเป็นหนึ่งในหุ้นพื้นฐานที่จำเป็นต้องมีในพอร์ตการลงทุนระยะยาวของนักลงทุนสถาบันทั่วโลก แม้ผลตอบแทนจะผลัดกันแพ้แต่กันชนะ คำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องตอบตัวเองคือ หุ้นตัวไหนเหมาะกับเราและเป้าหมายของเรา การเลือกระหว่าง PepsiCo และ Coca-Cola ขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของคุณ ถ้าคุณเป็นสายการลงทุนเน้นปันผล ควรเลือก Coca-Cola หรือชื่อหุ้น เค โอ เพราะ Coca-Cola เป็นหนึ่งในหุ้น Dividend King
ที่จ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
กว่า ห้าสิบ ปี
เหมาะสำหรับนักลงทุน
ที่ต้องการกระแสเงินสด จากเงินปันผลที่สม่ำเสมอและเพิ่มขึ้นทุกปี เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินในระยะยาว ถ้าคุณเป็นสายการลงทุนเน้นการเติบโตแบบยั่งยืน ควรเลือก PepsiCo ชื่อหุ้นคือ พี อี พี เพราะ PepsiCo มีธุรกิจที่หลากหลายทำให้รายได้มีความมั่นคง และมีโอกาสเติบโตจากทั้งสองส่วน เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนจากราคาหุ้นที่เติบโตควบคู่กับธุรกิจที่แข็งแกร่ง และไม่ต้องการความเสี่ยงที่สูงเกินไป
สุดท้ายนี้
การตัดสินใจลงทุน
ควรอยู่บนพื้นฐานของการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน และพิจารณาจากเป้าหมายการลงทุนของตัวเองเป็นสำคัญ เพราะไม่ว่าจะเป็น PepsiCo หรือ cocacola ต่างก็เป็นบริษัทที่แข็งแกร่ง และมีอนาคตในแบบของตัวเอง